นะที่แฟนก็เป็นฝรั่ง แล้วเขาก็มีสวัสดิการที่เมืองนอก แล้วเขา คิดอย่างไรเมื่อมาอยู่ประเทศไทย วรุตาก็มีแค่หนทางเดียวค่ะ นั่นก็คือ มาตักบาตรทำบุญร่วมกันนะคะ ค่ะมาแล้วค่ะ
ส่วนเล็กหน่อยส่วนนี้ปลูก
ยะถาวาลิวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปริตังตุมหังคิงปะเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จานโทปนรโสยะถามณิเชติรโสยะถา อภิวา ทานาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว ตอนนี้วารุตามานั่งดูนก นกเขามาจิกตัวหนอนที่อยู่ตามต้นไม้ ซึ่งหนอนพวกนี้นะคะ ก็จะกลายมาเป็นผีเสื้อ ฉะนั้นนกเขาก็จะมาช่วย เขาเรียกว่าลดปริมาณหนอน ลดปริมาณผีเสื้อให้กับเราก็เหมือนกับเป็น ก็เรียกว่าวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งหนึ่งเกิดก็จะเป็นของอาหารอีกสิ่งหนึ่ง เดี๋ยววารุตาให้ดูตอนนี้ที่บ้านนะคะ จะมีผีไอ้เขาเรียกว่าหนอนที่มีขนเยอะมาก ใครที่แพ้บอกได้เลยนะคะ ว่าต้องระวังสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยววารุตาให้ดูนะคะ เขากำลังไต่อยู่บน กำแพง คือตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต้นไม้ แม้กระทั่งทำกำแพงบ้านตามเสาตามหลังคา ความที่เขาเยอะมาก เขาก็เลยไต่กันแบบ หืม ระเนระนาดกันไปหมดเลยค่ะ ก็อย่างว่าล่ะค่ะ ช่วงหน้าฝนอะไรก็มากันเยอะแบบนี้ มันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ก็ วรุตาก็ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคำแนะนำที่ให้กับเรามาในเรื่องของการ เอ่อ ลดค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งนะคะที่มีพี่คอมเมนต์เข้ามาว่า เมืองไทยอาหารก็ยังพอรับได้ก็ยังถือว่ายังถูกอยู่ แต่ว่าพอไปเจอเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องของค่ารักษาพยาบาลเป็นเรื่องที่แพงมากๆ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่วรุตากับแฟนก็ได้ เอ่อ คิดกันมาก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่จำเป็น แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ค่าใช้จ่ายสูงมากๆ เพราะว่าเราไม่รู้ ว่าเราจะป่วยด้วยโรคอะไร ถ้าเราป่วยด้วยโรคฮิตๆกัน ค่าใช้จ่ายแพงแน่นอน คือพื้นฐานของการรักษาเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการดูแล <coughs> มันเป็นเรื่องที่ ที่ค่าใช้จ่ายมหาศาลมากๆ แล้ว ในฐานะที่แฟนก็เป็นฝรั่ง แล้วเขาก็มีสวัสดิการที่เมืองนอก แล้วเขา คิดอย่างไรเมื่อมาอยู่ประเทศไทยในการที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพของเขา จะทำยังไงให้เขารู้สึกมั่นใจ วรุตาก็มีแค่หนทางเดียวค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการทำประกันสุขภาพให้กับแฟน ซึ่งตอนนี้ ก็ เราก็ได้ทำแล้ว แล้วเป็นค่าใช้จ่ายที่ คือเห็นแล้วก็คือต้องตะลึงมาก คือมันแพงมากๆ ที่มันแพงหนึ่ง แพงด้วยอายุ เรายิ่งอายุเยอะ อัตราความเสี่ยงที่บริษัทเอาประกันเขาจะต้องรับมันก็เยอะมากขึ้น แล้วสิ่งที่เขาต้องเอามาแลกกันนั่นก็คือเรื่องของจำนวนเงินที่ต้องแพงขึ้นมาด้วย แล้วจำนวนเงินที่แพงขึ้น เราก็ต้องหันกลับมาดูตัวของเราเองว่า เราไม่ใช่ว่าแค่จ่ายเป็นแค่ ปีสองปี แล้ววันหนึ่งเราจ่ายไม่ได้ แล้วถึงตอนนั้นที่เราต้อง ต้องใช้เงินเพื่อรักษา เอ่อ ตัวเองอะ มันจะเป็นอย่างไร ฉะนั้นเราต้องคำนวณเยอะเลยค่ะว่า เขาให้เราจ่าย ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปี เอ่อ แล้วประกันจนไปถึงอายุ เก้าสิบเก้า อะไรประมาณนี้นะคะ ยี่สิบ ปีเรามีเงินจ่ายเขาทุก ยี่สิบ ปีหรือเปล่า แต่ ไอ้คำว่า ยี่สิบ ปีไม่ใช่ว่าเป็นตัวเลขตัวเดิมๆนะคะ ประกันคือเขาจะเพิ่ม ตอน หกสิบ ตอน หกสิบห้า ตอน เจ็ดสิบ แล้วการเพิ่มของเขาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วจำนวนเงินมันก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ในขณะที่จำนวนเงินเราก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง ก็เป็นเรื่องที่ต้อง ก็เรียกว่า ระมัดระวัง แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องเตรียมจริงๆ เมื่อแฟนเขามีประกัน เขาก็ต้องรู้ว่าเงินของเขาเนี่ยที่พอจะจ่ายค่าประกัน เขาก็ต้องมีด้วย ความมั่นใจต้องมาคู่กับความพร้อม ถ้าคุณไม่พร้อม คุณมั่นใจก็ไม่เกิด ถึงแม้ว่าคุณจะมีประกัน แต่คุณไม่รู้ว่าปีหน้าคุณจะมีเงินจ่ายเขาไหม ถ้าถึงวันที่คุณไม่มีเงินจ่าย คุณก็ไม่ได้รับประกัน แล้วตอนที่คุณเข้าโรงพยาบาล คุณจะทำยังไง ไม่มีเงินจะจ่ายค่าหมออย่างเงี้ย เพราะว่าเคยเจอเคสเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะคะ เธอก็ไป พาแฟนเข้าไปโรงพยาบาลเอกชน และเผอิญว่าต้องผ่าตัด คือแต่ละวันที่เธอไปเยี่ยมแฟนนะคะ ห้ามเยี่ยมแฟนจนกว่าจะจ่ายเงินก่อนถึงจะไปเยี่ยมผู้ป่วยได้ มันเป็นอะไรที่มัน พูดถึงเรื่องค่ารักษาพยาบาลเป็นเรื่องที่โหดร้ายต่อจิตใจมาก เพราะว่าแล้วมันเป็นเรื่องที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เผอิญว่าเพื่อนก่อนที่แฟนจะประสบ ป่วยนะคะ เธอก็มีประกัน แล้วได้ยกเลิกก่อนที่แฟนจะป่วย มันเป็นเรื่องอะไรที่มันแบบ พอเหมาะเจาะกับความที่เราแบบ เขาเรียกว่าพอเหมาะเจาะกับความที่เราต้องสูญเสียอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ ทำให้เธอต้องแบบ เสียเงินเยอะไปการกับการรักษา มันก็เลยกลายมาเป็นเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์ให้กับเราด้วย เราจะทำอย่างไรให้ เราได้มีเงินจ่ายทุกปี เราจะทำอย่างไรให้เราได้มีสุขภาพดี เราจะใช้ชีวิตเราอย่างไรให้เรามีความสุขได้ทุกๆวัน นั่นคือสิ่งที่เราปรารถนา เพราะว่าชีวิตเรามันเป็นชีวิต เขาเรียกว่าบั้นปลายเนาะ เมื่อเป็นบั้นปลายชีวิตเราเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเริ่ม ถอย ก็เรียกว่านับถอยหลัง จากที่เคยยืนตรงเราก็เริ่มงมงมงมจนสุดท้ายเราก็ลงสู่ดิน ไอ้ช่วงลงสู่ดินนี่แหละค่ะ มันเป็นช่วงที่เราจะทำยังไงพยุงให้ ให้ตัวเราเองเนี่ยอยู่ได้ ดีที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ ฉะนั้นปัจจัยสำคัญมันก็เลยกลายว่าเงิน เอ่อ เงินเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ เรื่องของสุขภาพ ถ้าเรามีสุขภาพไม่ดี เราก็ต้องเกี่ยวข้องกับเงิน ถึงแม้ว่าเรามีสุขภาพดี มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับเงินด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้น มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เหมือนอย่างที่วรุตาบอก เรา มีแต่ค่าใช้จ่ายเนาะ เราไม่ได้มีรายได้แล้ว ฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ จะคิดจะจ่ายจะทำอะไร เราก็ต้องคำนึง มากๆ แล้วเราจะคิดจะทำอะไร ถ้ามันมีผลต่อสุขภาพ เราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด เพราะว่าเราอยากมีความสุขในบั้นปลายชีวิต เราไม่อยากที่จะหักโหม หรือเสี่ยงต่อสิ่งที่เราไม่มั่นใจ เสี่ยงต่อสิ่งที่จะเกิดอันตรายต่อชีวิตเรา เราพยายามที่จะทำให้เขาเรียกว่า ชีวิตเรา มันสงบสุขมากที่สุด อยากจะทำในสิ่งที่รักก็ทำได้ แต่ต้องคำนึงถึง ความปลอดภัย คำนึงเรื่องของสุขภาพด้วย เอ่อ แล้วก็ทุกๆเรื่องที่เรากระทำตอนนี้ต้องใช้สติมากๆ สติว่าเราทำไปแล้วเราคุ้มไหม เราทำแล้วเรา มันจะเกิดขึ้นอะไรกับเราไหม คือ คือต้องใช้ทั้งสติแล้วก็ใช้ทั้งปัญญาคิด คิดตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง ถ้ามันเกิดแบบนั้นเกิดขึ้นเราจะเป็นอย่างไร มันก็เลยมีแต่คำถามที่เราต้องพยายามหาคำตอบให้กับตัวเอง แต่ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนที่เขาเรียกว่า แคบจนไม่กล้าทำอะไร แต่จะพยายามทำอะไรให้ใช้สติมากยิ่งขึ้น ทำอย่างไรก็ตามให้ใช้เหตุและผลมากยิ่งขึ้น ถ้ามันไม่สมควรจะทำ มันไม่คุ้ม หรือว่ามันแล้วทำแล้วมันทำให้เราร่างกายเราแย่ลง หรือว่ามันทำแล้ว อะไรเงี้ย เราก็จะ คิดพิจารณา แล้วก็ก็จะพยายามทำ ก็เรียกว่าหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ ให้กับเรา ให้กับชีวิตของเรา ให้กับสุขภาพของเรา ให้กับชีวิตบั้นปลายของเรา เพื่อที่เราจะได้เดินไปอย่างแบบ มั่นใจ เดินไปแบบมีสุขภาพดี เดินไปแบบมีความสุข ก็ ก็สำหรับเราทั้งคู่นะคะ แล้วก็วรุตาก็ฝากไว้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ เรื่องสุขภาพก็อย่างที่บอกเป็นเรื่องสำคัญมากๆ การที่เราจะมีสุขภาพที่ดีได้มันขึ้นอยู่ที่ตัวเราทำด้วย แล้วก็อยู่ที่ผู้อื่นทำด้วย แล้วถ้าเกิดผู้อื่นมาทำให้เรานั่นหมายถึงว่าเราก็ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนนั่นก็คือเงิน ฉะนั้นแล้วเนี่ยเงินกับเรื่องของสุขภาพ มันเป็นเรื่องที่คู่กัน เป็นเรื่องที่แยกกันไม่ได้ ทุกสิ่ง ไม่สามารถซื้อด้วยเงินได้ แต่เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราต้องใช้เงิน ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ดูแลเรื่องของเงินให้เดินคู่ไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะ สำหรับความห่วงใยความเมตตาความกรุณาที่หลั่งไหลมาให้เรา วรุตาก็ปรารถนาให้ทุกท่านมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย